บอลทำอะไร
โอ้ ปวกเขาปลูกหมดเลย
ปวกทำอะไร อะ ทำอะไรบอลแล้ว
ถ้าเดินเดินปวกเล่นครับ
ทิ้งป้อมให้ล้างขนาดนี้เลยเหรอบอล
โอ้โหรัวเขาพามีใครอยู่ด้วย
ฮะ ห้องน้ำมันดีไหม ดูดิ
ดีน้ำดีโป๊กเลยน้ำน้ำไหลแรงโป๊ก
น้ำ เออน้ำไหลแรงใช่ไหมเจ้านี่ครับเดี๋ยววันนี้จะ ทำความสะอาดป้อมให้บอลนะครับ ปล่อยโลกล้างอันนี้ก่อนทำนะครับดูว่าจะทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะ บอลจะสะอาดไหมวันนี้ สะอาด
โอ้ไม่ปล่อยมันมีห้องหน่อยเดี๋ยวโอ้แจ๋วโป๊ะโละเลย
อ่า
แต่ไฟทำให้มันเร็วเลย
อ่าเดี๋ยวช่างไฟเขามาทำให้ ช่างไฟมาทำให้ ช่วงบ่ายเสร็จ มาเนรมิต ห้องใหม่ถ้าทาสีใหม่ก็โจ๊ะเนาะ ไป
โอ้เอาไม่ออกครับพี่
ฮะ
เอาค้อนแล้ว
อะไร จอมปลวกขึ้นเป้า ต้องฟันหมด มีเลื่อยเนี่ย เดี๋ยวเลื่อยลงเลยอ๋อปลวกเขาอยู่นี่บอล
เอออยู่ข้างหลังเนี่ย
มันมีต้นไม้เดี๋ยวบอลจัดการ เลื่อยก่อนเลยนะ รู้แล้ว